หน้า 71 นะครับ จะมีโจทย์เรื่องเส้นขนานอยู่ 6 ข้อนะครับ ซึ่ง ถ้าเปิดย้อนกลับมาที่หน้า 69 เนี่ยเขาจะมีสอนเรื่องสมบัติเส้นขนานนะ ง่ายๆเลยเนาะเขาก็สรุปตรงนี้ มีเส้นขนาน อยู่ 2 เส้นนะครับ ซึ่งมันขนานกันนะการขนานกันก็คือว่า ตัว จุด A กับ C จุดนี้ จุดเริ่มต้นเนาะพอวัดออกมา วัดระยะทางออกมากับ B กับ C เอ้ย B กับ D อันเนี้ย พอวัดระยะทางออกมาแล้วเนี่ยมันจะเท่ากันเรียกว่าเส้นขนานใช่ไหม และมีเส้นตัดเข้าไป1เส้นเนาะ เสร็จแล้ว เราจะดูเฉพาะมุมภายในนะอันนี้ เห็นไหม1 2 3 4ข้างในเนี้ยเรียกว่ามุมภายใน ซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้เนาะ อันนี้ดู ตรงนี้แล้วกันเน้นแค่ตรงนี้ นะ1เท่ากับ4มุมที่1เท่ากับ4เท่ากับมุมที่4นี่ เห็นไหมอันเขียวเนี่ย เมื่อมันตัดกันแล้วเนี่ยมุมที่อยู่ภายในแล้วมันตรงข้ามกันเนี่ยมันจะเท่ากันเห็นไหม มุมที่1จะเท่ากับ มุมที่4และมุมที่2ก็เท่ากับมุมที่3มองง่ายๆมองให้มันเป็นเครื่องหมายกากบาทที่มันทะแยงกันอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้ามุมที่1มันเป็นสมมุติเป็น45องศา มุมที่4ก็เป็น45องศาเหมือนกัน นะ ถ้ามุมที่2เป็นเท่าไหร่มุมที่3ก็เป็นเท่านั้นเหมือนกันนะ พอเข้าใจตรงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะกลับ ไปทำหน้าที่71ได้อย่าง สบายมากนะครับ กลับมาที่หน้า71นะครับ ที่ข้อ1นะครับเขา บอกว่า นะเส้น AB เท่ากับ CD นะ ขนาน เครื่องหมายคือขนานนะครับ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ก็หมายถึงว่าอันเนี้ยเขาขนานกันนะไม่ต้องไปนั่งวัดนะว่าตรงนี้มันยาวเท่าไหร่อันนี้ยาวเท่าไหร่เพราะว่าโจทย์เขาบอกมาอยู่แล้วว่ามันขนานกันนะ แล้วเขาถามว่าอันนี้คือคำถามนะ C มุมอันนี้คือมุม CFE มีขนาดเท่าใดนะครับ เรามาดูก่อน C มุมของมัน CFE อย่างนี้เนาะ CFE ลากที่ลากไว้เนี่ย ก็คือ มุมนี้ นะ มีขนาดของมุมเท่าใด ซึ่งเขาบอกมาอยู่แล้วว่าไอ้มุมเนี้ยที่มันทะแยงกันอยู่เนี่ย75 องศาใช่ไหม เพราะฉะนั้น CFB ก็ตอบไปเลย มันก็เท่ากับอันนี้แหละ ตามที่เราได้เรียนรู้ไป หน้าเมื่อกี้นะเนาะ ก็คือ 75 องศาเนาะ ข้อ 2เขาก็บอกเหมือนกันนะว่า KL คือนี้เนาะ ขนานกับตัวนี้ เหมือนกันนะ บอกไว้ว่ามันขนานกัน KGH มีขนาดเท่าใด KGH อยู่นี่ ก็คือมุมนี้นะ KGH ก็คือมุมนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเรารู้มุมทะแยงอยู่แล้ว 95 เพราะ 95 องศา มุมนี้ก็เป็น 95 องศาเหมือนกันนะครับ ข้อ 3 SON SON ก็คือมุมนี้ มันเท่าไหร่เนาะ มุมเนี้ย ก็ไปดูมุมทะแยงของมัน นี่ก็คือมุมนี้ แต่เขาไม่ได้บอกไม่ได้เขียนมานะว่ามันเป็นกี่องศา แต่ว่าไอตัวเครื่องหมายแค่นี้มันคือเครื่องหมายตั้งฉาก แล้วตั้งฉากมันก็คือ 90 องศา เพราะฉะนั้นตัวมุมนี้มันเป็นมุมทะแยงมันก็เท่ากัน 90 องศาเหมือนกันครับ EDF มีขนาดเท่าไหร่ EDF คือมุมนี้ ก็คือมุมนี้นะที่เขาถาม แล้วก็ไปดูว่าอ้าวมุมทะแยงเขาบอกมาแล้ว ก็เท่ากันไง ก็คือ 105 องศา เหมือนกันเกือบหมดเนาะ แต่ละโจทย์ก็เหมือนกัน V W T V W T อ้าวเหมือนกันเลย ปึ้งนี่เนาะ อันนี้คือที่โจทย์ถามนะ V W T ปุ๊บ ก็คือตรงเนี้ยเท่าไหร่ ตรงข้ามมันคือ 70 ตรงนี้คือ 70 องศา ง่ายๆนะครับ เหมือนกันเกือบหมดเลย ต่อไป MNR MNR เหมือนกันอีกแล้วนะ เรารู้ตรงข้ามมัน 130 นี่ก็ต้อง 130 องศาเหมือนกัน ครับ